ถ้าเด็กติดในระยะเวลายาวนานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีแพทย์ที่ดำน้ำได้ ดำเข้าไปเพื่อดูแลเด็กๆดูแลสุขภาพ จริงๆสถานการณ์แบบแย่มากสถานการณ์น้ำหลากและอีกอย่างหนึ่งก็คือมาเจอภารกิจหินเลยเพราะว่าดำน้ำถ้ำนี่มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่
ครับ
skill ที่เราเคยเรียนรู้มาก่อนเลยครับ
ครับ การดำน้ำนะครับไปที่โถง3เนี่ย
เวลาดำเข้าไปเนื่องจากว่าเส้นทางจำกัดก็จะดำเข้าไปเป็นทีละ2คนเป็นคู่
ครับ
buddy ระยะการมองเห็นก็ต้องมีไฟฉายครับถ้าไม่มีไฟฉายมองไม่เห็นอะไรเลยครับจากโถง3ต่อไปถึงเนินนมสาวที่เด็กๆอยู่ก็น่าจะเกือบ4กิโล
คุณหมอ ครับ โอ้โห
ครับ จุดที่เขาเรียกว่า choke point ก็คือจุดค่อนข้างวิกฤต
อ๋อตรงนี้ที่คุณหมอบอกว่าเกือบตายนี่คือ
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยฮะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปเลยฮะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดยนูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดี และผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ
คุณหมอครับพอไปคุยกับทางทีมแพทย์นะครับ
ครับ
สิ่งที่เรากับทีมแพทย์ได้คุยกันนะว่าน้องๆในนั้นน่ะตอนนี้จะต้องเจอสภาพอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ครับพอไปถึงหน้างานเนี่ยครับ
ครับ
ทีมงานแพทย์เราก็จะมาคุยกันว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่จะเป็นไปได้ของน้องเนี่ย ในการติดถ้ำมานานเนี่ยก็คือสภาวะขาดอาหารนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ภาวะน้ำตาลเนี่ยต่ำถ้าเราเข้าไปเจอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมเข้าไปเนี่ยถ้าเขาไม่ได้กินอะไรเลยเราจะให้เขากินอาหารแข็งเลยมันก็ไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องเตรียมเป็นอาหาร
อาหารนุ่ม
ที่ตอนนั้นนะครับก็ที่นึกขึ้นได้ก็คือเป็น power gel ที่นักวิ่งใช้นักกีฬาใช้ฉีกแล้วก็ดูดแล้วมีหลายรสชาติด้วย
ครับ ครับครับครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เตรียม power gel เข้าไปครับ
ครับนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้างในถ้ำเนี่ยมันอากาศเย็น
ครับ
เย็นมากแล้วก็ฝนตกตลอดเลยหน้าปากถ้ำ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งพอขาดพลังงานอุณหภูมิร่างกายมีโอกาสต่ำ
ครับ อื
ครับหรือภาวะ
ม
hypothermia
ครับ
เราก็หาจะทำอุปกรณ์ความร้อนจะเตรียมอะไรยังไงไปตอนนั้นผมก็เพิ่งรู้จักนะครับผ้าห่มฟลอย
ครับ
<laughs> เพิ่งได้รู้จักในภารกิจนั้นนะครับว่าโอ้มันพับจน
ครับ ครับ
มันเล็กแค่กำปั้นแล้วมันคลี่ออกมาแล้วมันห่มได้ทั้งตัว
เออ ครับครับ
แต่ให้ความอบอุ่นได้ดี
ครับ
ครับน้ำหนักเบาก็เลยเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เตรียมเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
นอกนั้นก็เป็นยาจะมียาทำแผลยาที่
อืม ครับ
ถ้าติดเชื้อแล้วก็เตรียมน้ำเกลือถ้าเกิดภาวะที่ความดันต่ำเลยอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ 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 เอาละครับหลังจากที่ประเมินสถานการณ์แล้วว่าน้องๆจะต้องพบเจอกับอาการอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยครับคาดเดาได้หรือยังว่า เด็กเนี่ยอยู่ในห้องไหนหรืออยู่ในโถงไหนกันแน่ตอนนั้น
คืออันนั้นก็ได้แต่ประเมินสถานการณ์เอานะครับโดยที่คุณลุงชื่อผมจำชื่อไม่ได้ว่าคุณลุงเวิร์หรือเปล่านะครับที่ชอบสำรวจถ้ำ
ครับ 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 อ่า
แล้วก็จะเขียนโครงสร้างของถ้ำว่ามันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้มีแยกนู้นแยกนี้อะไรนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ได้ข้อมูลจากตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาคาดการณ์ว่าเด็กน่าจะอยู่ตรงไหนตรงไหน
ครับ ครับ
ก็เป็นประกอบแผนในการดำน้ำไป
อ๋อก็คือว่า เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราใช้ผังหรือว่าแผนผังในถ้ำเนี่ยจากคุณลุงเวิร์นเป็นหลักถูกไหมฮะ
ใช่ครับประกอบกับของเก่าที่ทางถ้ำหลวงมี
ครับ
นะครับ
คุณหมอครับแล้วหลังจากที่คุณหมอไปถึงที่นั่นนะฮะเรียบร้อยวางแผนอะไรเรียบร้อยประเมินสถานการณ์เรียบร้อย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนานไหมครับที่คุณหมอนะฮะดำน้ำครั้งแรกในถ้ำ
ผมไปอยู่ที่ ตรงหน้างานประมาณน่าจะประมาณ 2-3 วันได้นะครับ
ครับ
ถึงจะ ตอนนั้นนะครับผมก็ เตรียมการแล้วก็คือจริงๆสถานการณ์แบบแย่มากสถานการณ์น้ำหลาก
ครับ ครับ ครับ
โหอย่างรุนแรงแต่ผบ.หน่วยซีลครับตอนนั้น
ครับ
ท่านเก่าก็คือท่านอาภากรอยู่คงแก้วท่านบอกว่าไม่เป็นไรเราจะลุย
ท่านอาภากร ครับ ครับ
แล้วเพื่อให้ทำงานได้กระชับขึ้น
ครับ
ก็คือให้ไปตั้งกองอำนวยการส่วนหน้าที่โถง 3ผมก็ได้ดำน้ำเข้าไปรอที่โถง3วันนั้นนะครับอันนี้ก็มีเรื่องครูบาบุญชุ่มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ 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 ครับ
ที่ ท่านไปได้ทำพิธี
ครับ
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นเขาเรียกว่าสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทางทีมงาน
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวอีก2วันก็เจอ นะ
จริงป่ะ
ครับท่านบอกว่า2วันก็เจอปลอดภัยทั้งหมด
พอครูบาบุญชุ่มบอกว่า อีก2 วันเจอแล้วเด็กทุกคนปลอดภัย
ครับ
ทั้งที่ในความเป็นจริงหน้างานตรงนั้นนะฮะสถานการณ์แบบโอ้โหตึงเครียดมากเพราะว่า
ครับ ครับ
ฝนตกไม่หยุดเลยผมจำได้ว่าโอ้โหทุกคนพยายามช่วยกันนะเครื่องสูบน้ำอะไรต่ออะไร
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
จนมีบางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะนะ
ฮะ <laughs> ครับครับ ครับครับ
เหมือนพูดง่ายๆคือเกือบจะยอมอ่ะแต่มีท่านอภากรบอกว่าไม่ได้เราลุยต่อ
ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับแต่ครูบาบุญชุ่มสวนกระแสเลย
ครับ
บอกว่า อีก2 วันเจอแล้วทุกคนปลอดภัย
ครับ ครับ
ลึกๆในใจหมอภาคตอนนั้นเนี่ย คิดอะไรฮะ
คือเราเองก็เป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องทาง
อภิญญาญาณอะไรต่าง
อภิญญาญาณต่างๆนะครับพอฟังแล้วเราก็มาเขาเรียกว่าก็มาพิจารณา
ๆครับครับครับ
ครับ ว่า อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็รู้สึกมีกำลังใจ
ครับ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอหน้างานมันก็ขัดแย้งในใจเหมือนกันว่า
<laughs> จะเป็นไปได้เลย
ครับกับสภาพแวดล้อมและน้ำหลากขนาดนี้
ครับครับ
คือมันก็เป็นความคิดที่มัน
ครับครับขัดแย้งในใจครับครับ
ขัดแย้งในใจครับ
ตอนที่ครูบาบุญชุ่มไปเนี่ย
ครับ
หมอภาคมีโอกาสได้กราบท่านไหมฮะ
ไม่ครับส่วนใหญ่ผมจะไปอยู่ที่ ข้างในถ้ำนะฮะตรงหน้าปากถ้ำหรือไม่ก็
ครับ ครับ
จะอยู่แถวนั้นซะเป็นหลักแล้วก็พอทางทีมงานที่ได้กราบครูบาบุญชุ่มแล้วมาบอกเราก็จำไว้แล้วก็
ครับ ครับ
ดำเข้าไปเลย
เอาละครับการดำน้ำนะครับไปที่โถง3เนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นการดำน้ำถ้ำครั้งแรกถูกไหมฮะตอนนั้นความรู้สึกคุณหมอเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็หวั่นวิตกนะครับเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวเรื่องอะไรด้วย
ครับ ครับเนื่องจากว่าที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าไม่ได้ดำน้ำมานานแล้ว
พอจบหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือมนุษย์กบเนี่ยครับปี
ครับ ครับ
53 ผมก็ไปฝึกหลักสูตรคอมมานโดร่วมกับ PJ ของทหารอากาศมันจะมี
ครับ
part กัน ดำน้ำอันนี้เราก็ได้ทบทวนละปี
ครับ อืม
53 แล้วก็มาอีกทีหนึ่งน่าจะประมาณปี
ครับ
58 ที่เรียนหลักสูตรทหารเสือราชินีก็จะมี
ครับ ครับ
part ดำน้ำอยู่ก็เหมือนกับเป็นการทบทวนในตัวแต่สรุปแล้วเนี่ยก็คือห่างเหินมาจากปี
ครับ
58 มาถึง 61 เนี่ย
3 ปี
ก็ 3 ปีฮะ
<laughs> ไม่น้อยนะไม่น้อย
ถึงขั้น
ครับ
วิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมาเจอภารกิจหินเลย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าดำน้ำถ้ำนี่มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ skill ที่เราเคยเรียนรู้มาก่อนเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรารู้เลยว่ากระแสน้ำเนี่ยมันแรงกว่าเพราะว่ามัน
อืม
น้ำมันพุ่งออกมาจากถ้ำนะครับจากท่อใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับ
เราต้องสวนเข้าไป
แล้วระยะทางจากที่คุณหมออยู่ปากถ้ำนะฮะ
ครับ
ไปถึงโถง3เนี่ย ความไกลความยาวมันประมาณขนาดไหนครับ
จากปากถ้ำไปโถง3น่าจะประมาณเกือบ2 กิโลครับ
โอ้โหท่านผู้ชมนะลองนึกดูนะ 2 กิโลเนี่ยไม่ใกล้นะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเป็น2 กิโลในถ้ำนะ
ครับ
และข้าวของอะไรที่ต้องเอาไปด้วยมีไหมฮะ
ใช่ครับมีครับก็มีถุงโอเชียนแพ็คสำหรับใส่อุปกรณ์พยาบาล
โอ้โหเนี่ยจากจุดที่ปากถ้ำนะฮะไปจนถึงโถง3ที่บอกว่าเป็นฐานปฏิบัติการนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ของหน่วยซีล
ครับ
ที่เราไปเนี่ยมันสภาพไหนฮะมันมีบางช่วงแคบบางช่วงอะไรอย่างนั้นไหมฮะอยากให้อธิบายตรงนี้หน่อย
ช่วงที่เดินโถง1ไปโถง2นะครับจะไม่ยากเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าระดับน้ำก็จะประมาณถึงต้นขา
เดินเอา
เดินเอา
ครับครับ
ครับเดินเอา
ถือว่ายังพอไหวนะคุณหมอนะยังพอไหว
ใช่ครับครับ แต่ว่ามันก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังเนื่องจากสภาพภายในถ้ำนะครับบางทีมันก็มีหินมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ค่อยๆเดินไปได้ครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วก็บางทีมันก็จะมีจุดที่เราต้องปีนคือมันค่อนข้างขรุขระอะไรเงี้ยครับก็ต้องระมัดระวังมีความระมัดระวังแต่จากโถง2ไปโถง3มันจะมีช่วงที่ต้องดำน้ำแล้วมันจะมีช่วงวิกฤตอยู่ก็คือระยะ10
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
เมตร
ครับ
ที่ดำน้ำที่ว่ามันอยู่ในช่องแคบเลยครับ
ครับแคบนี่แคบประมาณไหนครับคุณหมออยากให้อธิบายลงรายละเอียดตรงนี้แคบแบบต้องไปทีละคนถูกไหมฮะ
ใช่ครับต้องไปทีละคน
ต้องนอนไปทีละคน
อ๋อยังไม่ถึงขั้นนอนครับเพราะว่ามันเป็น
กว้างอยู่
กว้างกว้างกว้างอยู่กว้างอยู่กว้างอยู่ระยะการมองเห็นก็ถ้าไม่มีไฟฉายเนี่ยเป็นศูนย์เป็นศูนย์
คุณหมอ ครับคุณหมอครับสมมุตินะผมลงไปดำน้ำในถ้ำนะ
ครับ ครับ
ผมทำมืออย่างเงี้ยผมมองเห็นไหม
ต้องมีไฟฉายครับถ้าไม่มีไฟฉายมองไม่เห็นอะไรเลยครับจริงๆมืดเลยครับมืดเลย
ไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีไฟฉายเราจะเห็นได้ไกลประมาณเท่าไหร่คุณหมอ
ผมมีไฟฉายตอนนั้นติดไว้ที่หมวกสองตัวนะครับ
ฮะ ครับ
เห็นได้เท่านี้ครับระยะ
เห็นได้เท่านี้
เหยียดมือ ครับระยะเหยียดมือ
ก็คือ
หรืออาจจะไกลกว่านี้แค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือน้ำขุ่น
น้ำขุ่นครับ
ขุ่นขุ่นเป็นแบบ
ครับ
เงาเงายื่นไปก็เห็นมือตัวเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้วก็คือในลักษณะของการดำน้ำไปมันก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราจะต้องมีเครื่องอุปกรณ์ออกซิเจนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้จังหวะที่เราดำน้ำนะฮะจนไปถึงโถง3เนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ดำน้ำระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ไม่เยอะครับก็คือแค่ ช่วงโถง2ไปโถง3เนี่ยมันจะมี ช่วงดำน้ำแค่10 เมตรเท่านั้นเองครับ หน้าประมาณ10
ตรงนั้นก็
เมตรเท่านั้นเองแต่ว่ามันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า
ครับ
choke point ก็คือจุดค่อนข้างวิกฤตหน่อย
ครับ
ตรงโถง2โถง3เพราะคนก็
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกผมแล้วบอกให้ระมัดระวังเพราะมันจะติดนะมันจะเข้าไปติดซอกหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ได้ข้อมูลมาเราก็ระวังแต่ก็ติด
ครับ
<laughs> ติดแล้วเกือบตายด้วยฮะ
อ๋อตรงนี้ที่คุณหมอบอกว่าเกือบตายนี่คือ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เลยฮะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับคุณหมออยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าถุง Ocean Pack เราไม่มีประสบการณ์ครับคิดว่าระยะทางสั้นๆเราก็ไม่ได้ถ่วงอะไรเข้าไปใช่ไหมครับมันก็ลอยผมสะพายข้างสะพายเฉียงครับ
ครับ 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 ครับ
มือนึงก็จับเชือก guideline ไว้ไม่ให้หลุด
ฮะ
แล้วกระแสน้ำมันแรงมันกระแสน้ำก็พัดถุงเนี่ยเข้าไปล็อกกับไอ้ซอก
อืม
ถ้ำ
อืม
มันกระชากเอา สายออกซิเจนเนี่ยครับท่อเนี่ยครับท่ออากาศหลุดออกมาเลยปากยังกัดจุกยาง mouthpiece อยู่
โอ้โห
นะ
ปากกัดอยู่แต่อากาศหลุดไป
หลุดไปเลยฮะ
ตายแล้วทำ
ตกใจเลยครับตอนนั้นเฮ้ย แย่ละ มือเราหลุดจากเชือก guideline
อันนี้ก็ปัญหาแล้ว
<laughs> หลงทาง
เชือกไกด์ไลน์หลุด
ใช่ แล้วคราวนี้เราจะควานหาไม่ได้ติดไปหมดเลยครับเพราะมันรัดมันอะไรติดพลุงพลังตอนนั้นมัน panic ความ panic นะครับทำให้เราโหแบบ เฮ้ยตอนแรกก็พยายามดิ้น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 อะไรเงี้ยครับว่าเอ๊ะจะทำไงให้หลุดจะหลุดยังไงถ้าดิ้นก็คงหลุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
ก็คือเป็นสภาวะที่ณวินาทีนั้นกระวนกระวายจริงๆฮะ
โอ้โห
เป็นครั้งที่ผมคิดว่าผมคิดถึงความตายได้ชัดเจนที่สุดเลยฮะ
โอ้
เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าเราขาดอากาศไม่เกิน2 นาทีเราตายแน่นอน
ครับ
ก็คิดถึงลูก <laughs> พ่อแม่อะไรขึ้นมา
ครับ จังหวะนั้นนะพอสายอากาศที่มันหลุดจาก mouthpiece ออกไปอ่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะของออกซิเจนบุ้ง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 อย่างนี้ไหมฮะ
อันนี้ผมมองไม่เห็นเลย <laughs> แต่
แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
โดยปกติน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วคุณหมอครับ
ครับ
ถ้าให้บอกเป็นนาทีเนี่ย
ครับ
คิดว่าประมาณกี่นาทีที่เราขาดอากาศอยู่ตอนนั้นนะ
ผมว่าน่าจะ ใช้เวลาประมาณเกือบนาที
โอ้
น่าจะเกือบนาทีนะครับ
ดีนะเป็นหมอภาคถ้าเป็นหนุ่มคงกระพันตายแล้ว
ครับ แต่ในหนึ่งนาทีนั้น ความคิดเราไปเยอะมากเลยนะครับไปเยอะมาก
ครับ เป็นหนึ่งนาทีที่ยาวนานเหลือเกิน
เป็นหนึ่งนาทีที่ยาวนานฮะภาพเหตุการณ์มีปรากฏด้วยนะครับ
ครับ
อยู่ๆมันคิดขึ้นมาเองเฮ้ยเราเคยไปบริจาคเลือด อย่างต่อเนื่องบริจาคเกล็ดเลือดเราไปทำความดีไปบริจาคเงินไปช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยมันเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ภาพนั้นมาเลยเหรอคุณหมอ
ไม่จริงครับจากฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านอยู่มันก็มีความคิดพวกนี้ขึ้นมา
คือเหมือนแบบเราเคยทำกรรมดีนะอย่าให้ตายเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ เวลาคนเราคิดถึงความตายมันก็มีความฟุ้งซ่านแล้วอยู่ๆภาพพวกนั้น
ครับ ครับ
มันก็ย้อนกลับมา
ตอนนั้นภาพต่างๆลอยมาเลยใช่ไหมฮะที่หมอบอกว่าโอ้โห
ลอยมาครับ ครับ
ทุกอย่างมันลอยมาเลย
ใช่ครับคือผมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาจากความคิดนะครับบอกว่าถ้าเราตายอ่ะเราก็ไปดีนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันมีเหมือนเป็นความ
เออเออครับ
เขาเรียกว่า ความเป็นสิ่งที่เป็นกุศล
มีแต่ห่วง มีแต่เรื่องดีๆนะที่เกิดขึ้น
ครับสิ่ง ที่เป็นกุศลเข้ามาก็มันทำให้เรานิ่งฮะมันก็โชคดีที่เราได้ฝึกหนักมันก็ทำให้เรามีสติเร็วขึ้นเราดิ้นไปสักพักหนึ่งไม่ได้ละอากาศหมดแน่
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันไม่ได้ช่วยให้มันหลุดได้เลยดูจากสภาวะครับ
ครับ ครับ ครับ
การดิ้นการ นั่นน่ะยิ่งใช้แรงอะไรอ่ะ
ครับ
ยิ่งไม่เกิดประโยชน์
ยิ่งหมดลมเร็วขึ้น
ใช่ครับยิ่งไม่เกิดประโยชน์
ครับ
ทำให้เรานิ่งสักพักหนึ่งครับ
ครับ
พอเรานิ่งเราก็สู้อีกสักเฮือกหนึ่งก็บอกว่าอ่ะเรายังมีโอกาสอยู่ยังไม่อึดอัดเท่าไหร่
ครับ
ก็ขออาราธนาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือช่วยด้วยครับช่วย <laughs> แบบช่วยลูกช้างด้วย
ครับ
ก็ พอ ขวัญและกำลังใจมาเต็มที่ฮะสติมาปัญญาเกิดจริงๆครับพอเรานิ่งปั๊บอ้าว
ครับ ครับ
รู้แล้วเอ้ยเราติด ถ้าเราจะขยับได้มากขึ้นเนี่ยเราต้องปลดสาย Ocean Pack ออก ก็ปลดออกเลยฮะ
อืม ครับ
ปลดออก หลุดพึบกระแสน้ำพาหลุดพึบเลยฮะ
ครับ
เรามีอิสระมากขึ้นแต่เราตัวเรายังไม่พัดไปกับกระแสน้ำนะครับก็คือมือเรายังจับสาย
อืม ครับ ครับ ครับ
Ocean Pack อยู่
ครับ
แล้วตัวถุง Ocean Pack มันล็อกกับไอ้ซอกพอดี
ครับ
ทำให้ตัวเรายังไม่หลุดคราวนี้เราก็เริ่มหาสายควานหา
ครับ ครับ
ควานมือนี้ไม่ได้ก็จับควานมือนี้เอาเจอ
ครับ ครับ
เอ๊ะจะใช้ได้ไหมเพราะว่ามันหลุดออกมา
อ่า
mouthpiece ยังคาบอยู่ยัดเข้าไปเป่าน้ำแล้วก็ดูดอากาศเอาใช้ได้
อ่าฮะ อืม
คราวนี้รอดตายแล้วครับโล่งใจมาก คือ
อืม
ณจุดนั้นเนี่ยเราโล่งแบบโอ้โห
ครับ
อย่างน้อยเรามีเวลาละ
ครับไอ้สายเนี้ยที่หลุดออกจาก mouthpiece ของเราอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เวลาที่เอามาใส่คุณหมอก็ต้องเอามาประกอบกับ mouthpiece เข้าเหมือนเดิม
ก็ยัด ใช่ครับยัดมันได้ฮะแล้วผมก็เป่าไล่น้ำแล้วก็ดูดอากาศเข้าไปครับ
ยัด เข้าไปเหมือนเดิม โอ้โห
ฮะ
หวุดหวิดมากนะคุณหมอ
ครับครับ
หลังจากนั้นไปไงต่อครับหมอ
ก็คือพอเรามีอากาศนะครับเราก็อุ่นใจแล้วคราวนี้หลงทาง
ครับ
ครับ
หลุดจากเชือก guideline
ใช่ครับจะไปยังไงต่อ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตที่เราต้องแก้แล้ว
ครับ
ผมก็คลำผนังถ้ำเอาฮะ
ครับ
คลำค่อยๆคลำค่อยๆแบบเคลื่อนตัวไปทีละเล็กทีละน้อยเอาไปเจอ
ครับ ครับ
ท่อสูบน้ำเก่า
ครับ
ที่เขาวางเอาไว้สูบน้ำก่อนที่น้ำมันจะเต็ม
อ๋อครับ
เราก็ดำไปตามท่อสูบน้ำครับ
ครับท่อสูบน้ำนั่นก็เป็นเหมือนเชือก guideline เรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
ไปโผล่โถงสาม
ครับไปโผล่โถงสามครับ
เพื่อนเข้ามากรูเลยว่าไปไหนมาเนี่ยพระ
น้องที่ดำตามเข้ามาก็บอกโอ้โหพี่เป็นอะไรอ่ะทำไมเป็น10
ครับ
นาทีเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เขาถอยออกไปตั้งหลักนะครับเพราะเขาเห็นว่าผมติด
เออเออ ครับ ครับ
เขาจะไม่เพราะว่ามันเป็นสภาวะจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ครับ อ๋อที่มันแคบนะหมอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หลังจากนั้นก็เรียกได้ว่ารอดชีวิตมาได้นะครับผ่านพ้นวิกฤตมาได้
ครับรอดชีวิตมาได้ครับ
แต่นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้นเข้าไปในภารกิจเองนะหมอ
ครับ
เรามาเจอเหตุการณ์วิกฤตที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วอ่ะ
ครับ
หลังจากนั้นความรู้สึกของหมอเป็นไงต่อฮะ
พูดจริงๆพอ พ้นขึ้นมาแล้วมีจังหวะพักรอเด็กที่โถงสามใช่ไหมครับโอ้ตอนนั้นใจมันฟึบไปเราต้องมาบิ้วตัวเองใหม่เลยฮะ
ครับ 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 ครับ
ว่าขนาดที่เริ่มต้นเนี่ย โอ้เกือบตายแล้วนะเกือบไม่รอดแล้ว
เกือบตายแล้วอ่ะเออเออ
เล่นเกมก็แค่ stage แรกเราก็จะตายแล้วฮะ
เออ
แต่ว่าเราก็ยังชื่นใจนะครับบอกว่าเราก็ให้กำลังใจตัวเองว่าเอาว่า แค่เนี่ยเราเจออะไรที่มัน ใกล้เฉียดความตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปไม่น่าจะมีอะไรหนักกว่านี้แล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองไป
หมอครับหมอคิดว่าสิ่งที่ทำให้เรารอดชีวิตมาครั้งนั้นน่ะ
ครับ
มันมาจากผลจากการที่เราฝึกหนักมาไหมหมอ
มีส่วนเยอะเลยครับเพราะว่าจากการฝึกหนักเนี่ยทำให้เรามีสติเร็วขึ้นครับ
อืม อืม
รวมทั้งไม่ใช่เรื่องการฝึกหนักอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าการที่เรา
ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็มีส่วนช่วย ถ้าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ได้ลองดูเพราะว่าเวลาถึงภาวะวิกฤตจริงๆ
ครับ ครับ
สติสำคัญจริงๆฮะสติสำคัญที่สุด
อืม
ครับ
จริงๆพอเรามีสติบอกตัวเองว่าเฮ้ยมึงก็เอา ocean pack ออกนี่
ครับ
เราจะได้มีอิสระแล้วทำอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
แต่เวลาที่มันวิกฤตเนี่ยท่านผู้ชมสิ่งเล็กๆแบบนี้บางทีเรานึกไม่ได้นะ
นึกไม่ได้จริงๆครับ
มันตกใจอ่ะมันตกใจอ่ะผมเข้าใจเลยผมเข้าใจเลยผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเอาละครับพอหลังจากเข้ามาอยู่ในโถง3แล้ว
ครับ ครับ
ภารกิจเราทำอะไรต่อฮะ
ก็ตามแผนนะครับที่คุยกันไว้
ครับ ครับ
ก็คือว่ารอจนกว่าทีมค้นหา
ครับ
ทั้งทีมซีลและนักดำน้ำต่างชาตินะครับ
ครับ
จะเข้าไปเจอน้องก่อน แล้วผมจะมีหน้าที่ที่
อืม
ดำเข้าไปแล้วก็ไปดูแลสุขภาพแล้วก็อยู่กับน้องๆจนข้างนอกเนี่ยจนทีมงานข้างนอกตกลงใจแล้วว่าจะนำพาออกมาทางไหน
ครับ ครับ
คือดูแลสุขภาพน้องๆนะตอนนั้นให้พร้อมที่จะออกได้
ครับ ครับ
ครับตอนนั้นจำได้ว่าอุปกรณ์อะไรเราเตรียมพร้อมแล้วปุ๊บก็ไปนั่งกินไอ้ข้าวเหนียวหมูทอดนะฮะที่ทีมเสบียงก็ส่งมาที่โถงสาม
ครับ ครับโถงสาม ครับ
หนาวก็หนาวเหมือนกันนะ
โอ้ตอนนั้นอากาศก็เย็นน้ำก็เย็นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเย็นเย็นฮะ ตัวไม่มีทางแห้งเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะในถ้ำอย่างนั้นเรา
อยู่กันเยอะไหมครับหมอในโถง3เนี่ย
ก็พอสมควรอยู่นะครับเป็น10คนอยู่เพราะโถง3ก็ค่อนข้างใหญ่
ครับ โถง3เนี่ยคุณหมอครับถ้านับเป็นพื้นที่เนี่ยมันใหญ่ประมาณไหนพออธิบายได้ไหม
ถ้าเอาจากสภาพแวดล้อมใช่ไหมครับเอาจากสภาพแวดล้อม
ครับ
น่าจะประมาณต้นไม้ต้นใดต้นนี้นะครับแล้วก็ไปจนถึง
ครับ
ลง
เนินดินนั่น
ใช่ครับ
ผมว่าน่าประมาณสัก30 ตารางเมตรนะแล้วพื้นที่ก็จะเป็นประมาณแบบเนินทรายเหรอ
เนินครับเป็นเนิน
เป็นเนิน
ที่จะอยู่ได้เนี่ยมันจะอยู่ได้พอสมควรนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็น slope เป็นเนินเป็นอะไรขึ้นมา
เป็นเนินหินหรือเนินทรายครับหมอ
เป็นเนินดินปนทรายเป็นเนินดินปนทรายแล้วก็รวมกับหิน
อ๋อครับ ครับ
ในถ้ำนะครับครับหินใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับสลับกันไปแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นน้ำหลาก
ครับ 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 ครับ
เป็นแอ่งน้ำหลากครับ
ก็ถ้าพูดก็พูดนะท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเที่ยวกันเนี้ยก็ดูว่าสวยก็สวยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าดูว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วบรรยากาศก็คือเรามีไฟ
ครับ มีไฟครับมีไฟ
เรามีไฟก็มีไฟส่องสว่างข้างในนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเหมือนฐานปฏิบัติการย่อมๆมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ10
ใช่ครับ
คน
ใช่ครับครับ
นะครับหลังจากนั้นคุณหมอพักอยู่นานไหมฮะใช้เวลาตรงนี้นานไหม
ประมาณน่าจะ ไม่ถึงวันนะครับ
ไม่ถึงวัน
ไม่ถึงวัน
ก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักดำน้ำชาวอังกฤษ2ท่านมาแล้วนะฮะ
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถนำทางหน่วยซีลเข้าไป
เป็นอย่างนี้ครับจากโถง3ต่อไปถึงเนินนมสาวที่เด็กๆอยู่ก็น่าจะเกือบ4
ครับ
กิโลเราทำงานผลัดกันเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
เวลาดำเข้าไปเนื่องจากว่าเส้นทางจำกัด
ครับ
และเป็นการดำน้ำถ้ำก็จะดำเข้าไปเป็นทีละ2คนเป็นคู่
ครับ
buddy
ครับ
โดยการนำเชือก
ครับ
guideline นะครับดำเข้าไปลากเชือกเข้าไป
ครับ ครับ
พอหมดระยะเชือกก็จะดำกลับออกมา
ครับ
ทีมนักดำน้ำอังกฤษก็จะเป็นอยู่ร่วมทีมกับเราด้วยก็คือจะสลับกันไปสลับกันไปนะครับครับ
ครับ เนื่องจากว่านักดำน้ำอังกฤษสองท่านนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำเขาจะเป็นคนวางเชือก guideline อันนี้ถูกไหมฮะ
ทีมมนุษย์กบก็เป็นคนวางเชือกเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
พอหมดระยะเชือกกลับออกมาก็ทีมต่อไป
ครับ
buddy คู่ต่อไปเช่น
ครับ
เป็นนักดำน้ำต่างชาติเขาก็จะดำเข้าไปถ้าเขาหมดระยะเชือกเขาก็จะดำย้อนกลับมาแล้วก็จะเป็นทีมเราต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะเจอเด็ก
ครับ
ครับ
อ๋อวิธีการทำงานคือแบบนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับในตอนนั้นเนี่ยที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเกือบ10 วันแล้วนะฮะ
ครับ
ที่น้องๆเข้าไปติดข้างใน
ครับ
นะฮะคือตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าทั้งโลกอ่ะ
ครับ
กำลังเอาใจช่วยน้องๆทั้งหมดอยู่
ครับ
แต่พอนักดำน้ำอังกฤษสองท่านนั้นไปเจอน้องๆว่าปลอดภัยจริงๆแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ครบโอ้โหเราคนไทยทุกคนไม่ใช่แต่คุณหมอนะฮะผมเองก็เหมือนกันแล้วคนไทยทุกคนก็โอ้โห
ครับ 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 ครับ
ปลาบปลื้มใจ
ใช่ครับ
Yeah, best you can. How many of you? They're all alive. 13? Yeah. Brilliant. We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming. Many, many people. We are the first. Many people come.
คือออกมาได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ
ครับ
แต่เจอเขามีชีวิต
อืม
อยู่
ครับ
แล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรมีขวัญกำลังใจที่ดีนะ
ครับ
จากภาพที่เราเห็นพูดคุยกับฝรั่งแบบตอบโต้กันเราก็โอ้โหดีใจน้ำตาไหล
ครับ
นะครับคนไทยทุกคนพอคุณหมอทราบข่าวน่าจะเป็นคนแรกๆนะว่าคุณหมออยู่ตรงนั้นเลย
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงฮะ
ก็ดีใจนะครับอย่างแรกเลยโล่งใจแล้ว
ครับ
เพราะว่า จากข้อมูลที่ทางจอห์นกับริก
ครับ ครับ
มาบอกว่าเด็กอยู่ครบทั้ง13คนเลย
ครับ
แล้วทุกคนน่ะไม่มีใคร
ครับ
อาการน่าเป็นห่วงอันนี้เราก็โล่งใจในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
นะครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นมันอีกอย่างหนึ่งก็
ครับ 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 มั่นใจมากขึ้นนะ
ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งก็ทึ่งใน อภิญญาญาณ <laughs> เพราะเรากำลังนั่นอยู่เรากำลังตั้งข้อ
<laughs> ซึ่ง ครับ นะ
สงสัยแล้วเรากำลังพิสูจน์อยู่ทางหน่วยซีลก็กลับเข้ามาก่อนเพราะไปวางเชือก
ครับ
guideline ก่อนพอหมดระยะเขาก็กลับเข้ามาคราวนี้ก็เป็นทีมนักดำน้ำต่างชาติดำเข้าไปผมก็ดูเวลานะฮะดู
ครับ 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 ฮะ
พอครบ48ชั่วโมงนักดำน้ำต่างชาติกลับออกมาบอกว่าเจอแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับอัศจรรย์นะ
<laughs> ครับ เนี่ยเหลือเชื่อนะ
ครับแล้วท่าน
ครูบาบุญชุ่มแกรู้ได้ไง48ชั่วโมงเป๊ะเลย
48 ชั่วโมง
<laughs> เหลือเชื่อนะ
ครับครับพอทางนักดำน้ำต่างชาตินะครับไปบอกว่าพบเด็กแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ถึงเวลาคิวเราที่เตรียมตัวแล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ
ครับ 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 ก็คือจากโถง3เนี่ยเราไปอีกประมาณ4กิโล
ครับเกือบ4กิโลครับ
เราจะไปเจอน้อง
ใช่ครับ
I am very happy
We are happy too.
Yes. Thank you so much. Thank you so much.
Okay. Okay, go back. We come, we come.
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ